สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนทุกท่านนะครับ ผมติ๊ก และนี่คือ Channel Soulflow Guidance ช่องที่จะมาชวนคุณคุยในเรื่องของดวง ซึ่งจะเป็นการดูดวงรูปแบบของ General Reading นะครับ ก็เป็นการคุยกันแบบสนุกๆ แล้วก็ฟังสบายๆนะครับ ฟังแต่เป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะครับ อย่าไปจริงจังกับคำทำนายมากนัก แต่ผมรับรองว่าผมจริงจังกับการทำนายให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน ก็เพื่อหวังว่าทุกท่านจะได้พบกับคำตอบที่ต้องการนั่นเองครับ สำหรับคำถามโบนัสที่มีให้ในทุกคลิปที่เป็นการดูดวง 12 ราศีประจำเดือนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านอ่านกรอบกติการะบุไว้ที่ description นะครับหรือรายละเอียดที่อยู่ข้างใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคำถามไหนที่ถูกส่งเข้ามาและอยู่นอกเหนือจากกรอบกติกานี้ ผมขออนุญาตที่จะไม่ตอบเลยนะครับ แล้วก็การตอบคำถามเนี่ยผมเป็นทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ก็อย่าลืมมาร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยการพิมพ์คำว่าสาธุในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ การร่วมอนุโมทนาก็คือการยินดีในบุญ ผมสร้างบุญแล้วคุณร่วมยินดีในบุญ ก็เท่ากับคุณก็ได้บุญนั้นไปด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตาม หรือกด Subscribe ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับในเดือนนี้นะครับ เรียกว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆเดือนหนึ่งเลยของชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะครับ เพราะว่าจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยอันนี้เป็นภาพรวมของดวงของคุณในเดือนนี้นะครับกรกฎาคมนะ ก็เรียกว่าเป็นเดือนที่เหมือนกับหลายๆอย่างของชีวิตของอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของคุณในเดือนนี้มีความลงตัว แล้วก็ เรื่องของปัญหาอะไรต่างๆ ก็เริ่มมีความเบาทุเลาเบาบางลงบ้างแล้วนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้นะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยความสามารถของคุณล้วนๆเลยนะรวมไปถึงนะครับปัญหาอะไรที่มันเคยมีมา ในเดือนที่ผ่านมาครับ หรือว่าปัญหาที่มันค้างคาใจนะครับ บางท่านอาจจะเคยเจอปัญหาอาจจะเจอกับปัญหาที่เหมือนกับมันค้างคามานาน แล้วก็แก้ปัญหาไม่จบสักทีอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ ในเดือนนี้มันจะจบลงนะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ เดือนนี้เหมือนกับชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนเนี่ยเป็นช่วงที่ดวงของคุณน่ะกำลังเป็นดวงที่แบบกำลังเปิดเข้าสู่ขาขึ้นนะครับ มันมี จังหวะอะไรหลายอย่างเข้ามาในชีวิตเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอกาสทางการงานหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการได้ย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยไปในที่ที่ดีขึ้นนะครับย้ายในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงซื้อบ้านนะคืออาจจะซื้อบ้านใหม่ก็ได้เป็นไปได้นะครับหรืออาจจะเป็นแค่การย้ายเหมือนกับไปพนักพิงที่อื่นเช่นอาจจะไปทำงานที่ใหม่แล้วจำเป็นต้องไปอยู่หอหรือว่าไปอยู่คอนโดที่ซื้อเอาไว้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นบรรยากาศที่เหมือนกับเป็นฟีลลิ่งใหม่ๆเป็นฟีลลิ่งที่ดีขึ้นรู้สึกถึงความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเลยนะครับหรือถ้าเป็นบางคนก็อาจจะเป็นลักษณะของคุณซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยเอาไว้นานแล้วแล้วไม่เคยได้ไปอยู่ในเดือนนี้เป็นการจังหวะที่แบบว่าจะย้ายไปอยู่ในที่ใหม่นั่นเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกนะครับก็คือในหลายๆท่านนะครับชาวราศี เมถุนหรือราศีมิถุนนะครับที่ เรียกว่าทำธุรกิจหรือว่าอยู่ในวงการที่ทำเกี่ยวกับพวกสื่อและคอนเทนต์นะครับในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะเรียกว่าเหมือนกับคอนเทนต์ที่คุณทำอ่ะมันจะมีความปังเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะมียอดวิวคนดูเข้ามาเยอะนะหรือว่าได้รับความสนใจเยอะ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับหรืออาจจะเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับมันเงียบมานานหรือว่าไปได้เรื่อยๆนะครับแต่วันนี้เดือนนี้มันจะมียอดเข้ามามากเป็นพิเศษนะครับก็มาด้วยตัวความสามารถของคุณเองนะครับเป็นเรียกว่าเหมือนกับเป็นการที่แบบเป็นจังหวะที่คุณทำคอนเทนต์ออกมาได้ดีหรือทำงานสิ่งนั้นออกมาได้ดีก็เลยได้รับความคำชมหรือว่าได้รับการเจอคนติดตามเข้ามาเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในเดือนนี้เรียกว่าเป็นเดือนที่ชีวิตของคุณในหลายๆด้านดีขึ้นนะครับในเรื่องของครอบครัวก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าดูแล้วคือคุณบริหารเรื่องของงานกับชีวิตส่วนตัวของคุณได้ค่อนข้างดีนะเลยทำให้ครอบครัวเนี่ยก็คือเหมือนแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรไปได้เรื่อยๆนะครับ บางคนนะจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับมีโอกาสใหม่ๆบางสิ่งบางอย่างเข้ามาด้วยนะครับ เหมือนโอกาสที่ว่านี่ก็คือจะอาจจะบางคนอาจจะมาในรูปแบบของ ได้ลองสิ่งใหม่ๆได้ทำกิจกรรมใหม่ๆได้จับต้องหรือว่า ลองเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับถ้าคนที่ไม่เคยขับรถก็จะได้ลองขับรถหรือถ้าเกิดว่าใครที่เหมือนกับ ไม่เคยลองทำอะไรกิจกรรมอะไรบางอย่างเช่นไม่เคยลองเล่นกีฬาอะไรบางอย่างเดือนนี้ก็จะได้เล่นนะครับได้ลองดู เดือนนี้เป็นเดือนอีกเดือนเป็นอีกเดือนหนึ่งที่เรียกว่ามีหลายๆสิ่งดีๆเข้ามาเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าสำหรับคนที่ ขอโทษทีนะเรามาดูในเรื่องของงานนะครับ เรื่องของการงานในเดือนนี้ของชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับในเรื่องของงานนะครับก็ไพ่ก็ออกมานะครับในลักษณะที่ต้องบอกว่า ชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะครับในเดือนนี้คุณจะต้องมีการใช้ ความเด็ดขาด ในการทำงานของคุณสักหน่อยหนึ่งนะครับก็คือว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาการงานของคุณมันเป็นไปลักษณะที่เป็นไปเรื่อยๆและก็ทำไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการที่จะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในการทำหรืออาจในการที่คุณนะทำงานของคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานส่วนตัวนะ มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณต้องเป็นคนตัดสินหรือว่าคุณจะต้องไปเกี่ยวข้องกับการตัดสินนั้นอะไรแบบนี้นะครับก็ ตรงนี้อย่างที่บอกว่าต้องใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินใจของคุณนะครับและจะทำให้ปัญหาอันนั้นน่ะจบลงได้ด้วยดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่า เมื่อภาพรวมเมื่อกี้นี้บอกว่าใครที่ในเดือนนี้ทำคอนเทนต์น่ะจะประสบความสำเร็จหรือว่ามียอดวิวที่สูงขึ้นใช่ไหมครับก็ในไพ่ที่ออกมาในเรื่องของการงานต้องเสริมจากสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้อีกนิดนึงก็คือว่า ถ้าใครที่ เรียกว่าเหมือนกับคุณตั้งใจทำงานมาอย่างดี นะครับมีความขยันมีความทุ่มเทอะไรต่างๆคุณจะได้รับผลของสิ่งนั้นนะครับก็คือความทุ่มเทของคุณจะประสบผลสำเร็จแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการแต่ถ้าคุณทำงานมาแบบลุ่มๆดอนๆนะครับในเดือนนี้นะผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับ ดูดีได้รับผลงานที่ดีขึ้นมาหน่อยนึงมากกว่าที่ผ่านมานะครับแต่อาจจะไม่ได้ดีอะไรมากนักก็ตามสิ่งตามเขาเรียกว่าตามความทุ่มเทที่คุณใส่ลงไปนะครับถ้าใครที่หวังประสบความสำเร็จในเดือนนี้ให้มากๆเนี่ยนะครับ ก็พยายามนะในเดือนผมปล่อยคลิปเดือนกรกฎานะครับในเดือนมิถุนายนนะครับดังนั้นในเดือนมิถุนายนเนี่ยก็ขอให้ชาวเมถุนมิถุนนะครับ ถ้าเกิดต้องการความสำเร็จในเรื่องของงานเดือนนี้คุณต้องทุ่มให้เต็มที่นะคุณต้องพยายามให้เต็มที่นะครับแล้วเดือนหน้าคุณจะได้รับผลของสิ่งนั้นนั่นเอง นะครับ สำหรับชาวราศีเมถุนมิถุนบางท่านนะครับในเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ มีโอกาสทางการงานบางอย่างหยิบยื่นเข้ามาให้คุณนะครับ มันเป็นโอกาสที่ต้องบอกว่า ยังไม่ไพ่ยังไม่บอกนะยังไม่บอกนะครับว่าเป็นโอกาสที่ดีหรือไม่ดีในเวลานี้แต่สิ่งที่ไพ่บอกก็คือถ้าคุณกล้าที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้นะครับมันจะเป็นแนวโน้มที่ดีในเรื่องของความก้าวหน้าของคุณนั่นเองนะครับดังนั้นลองตัดสินใจดูนะว่าจะคว้าไหมนะครับถ้าคุณพอใจกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วในเวลานี้ก็ยังไม่ต้องคว้าก็ได้แต่ถ้าคุณมองว่าคุณอยากต้องการความก้าวหน้ามากกว่านี้แล้วคุณมองเห็นว่าโอกาสที่เข้ามานั้นน่ะมันช่วยคุณได้นะครับไพ่ขึ้นมาแนะนำว่าให้ลองคว้าโอกาสนั้นเอาไว้และมันจะได้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจสำหรับคุณนะครับ ทีนี้นะ สำหรับ ถ้าในสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเทวดาเทพยดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณหรือจักรวาลนะครับมีอะไรอยากจะบอกคุณไหมนะครับเรามาดูกันนะมาเปิดไพ่ดู Time to take out นะครับ The answer you need are coming นะครับแล้วก็ใบสุดท้ายนะ Romance นะครับโอเค สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณนะครับ ก็คือให้ take time out นะครับก็คือหาช่วงเวลาที่คุณ เรียกว่าเหมือนมาอยู่กับตัวเองเนาะมาพักผ่อนสบายใจบ้างนะถ้าคร่ำเครียดกับงานหรือมีความตั้งใจกับงานมาทั้งเดือนแล้วอ่ะหาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับเพราะว่าถ้าคุณคล่ำเคร่งกับงานของคุณที่ทำอยู่แบบนี้มากเกินไปนะ energy มันจะไม่ได้เป็นบวกนะครับ energy มันจะมีความเครียดเข้ามามันก็จะเกิดอาการที่เป็นลบเกิดขึ้นมันก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามานะครับดังนั้นถ้ารู้สึกว่าตัวเองเครียดมากเกินไปนะครับให้หาเวลานิ่งๆนะครับหรือว่าแบบถอยออกมาพักผ่อนบ้างนะครับแล้วก็ความสำเร็จที่คุณต้องการในเดือนนี้นะครับบอกได้เลยว่าไพ่มันขึ้นมาเนี่ยมันเด่นชัดมากเลยนะว่าจะมีความสำเร็จเข้ามาหาคุณนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อหรือวงการบันเทิงหรือแม้แต่คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับในเดือนนี้นะเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยในเรื่องของการงานการเงินนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของความรักชาวราศีเมถุนมิถุนนะสำหรับคนโสดที่ยังไม่มีใครในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ในเรื่องของ การงานการเงินนะครับหรือชีวิตส่วนตัวของคุณค่อนข้างออกมาดีเนาะแต่ว่าในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนโสดอันนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยต้องบอกว่า มีทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีนะครับสำหรับคนโสดที่ตอนนี้นะ ยังไม่มีใครเนี่ยเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เหมือนกับ ดวงชะตาของความรักของคุณเนี่ยนะครับมันมาถึงจุดที่กำลังจะดีขึ้นนะครับสำหรับบางท่านนะบางท่านเหมือนกับถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาคุณไม่มีใครเข้ามาคุณรู้สึกนิ่งคุณรู้สึกแบบเงียบๆไม่ค่อยชีวิตไม่ค่อยมี เรื่องของความโรแมนติกเข้ามาเลยอะไรแบบนี้ในเดือนนี้นะครับสิ่งเหล่านี้มันจะเข้ามาปะทะคุณแบบไม่รู้ตัวเลยนะก็คือว่าดวงความรักของคุณมันจะเปิดมากขึ้นนะครับคนที่เหมือนแบบอยู่โสดคนเดียวมานานในเดือนนี้จะมีคนที่เข้ามาถูกตาต้องใจคุณหลายคนเลยนะฮะคุณอาจจะได้มองได้เห็นได้พูดคุยนะครับกับหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตคุณในเดือนนี้แล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆเข้ามา นะครับแต่ว่านะครับต้องมีเรื่องที่ต้องเตือนก็คือในเรื่องของความเจ้าชู้ของคุณเองนะในเดือนนี้นะครับอาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามามีคนเข้ามาพูดคุยหลายคนมีคนที่ถูกใจคุณหลายคนเข้ามา แต่คุณต้องโฟกัสนะครับต้องเลือกใครสักคนหนึ่งที่คุณคิดว่าอยากจะอยู่กับเขาไปทั้งชีวิตนะดังนั้นนะครับคุณจะต้องโฟกัสที่ใครคนใดคนหนึ่ง อย่าไปคุยเขาเรียกว่าคือคุยอ่ะตอนคุยอ่ะโอเคแต่ถ้าจะจีบต้องลงลึกสักที่ใครสักคนหนึ่งแล้วต้องเลือกให้เร็วนะครับอย่าช้านะอย่าตัดสินใจเพราะว่าโอกาสในช่วงนี้ของคุณเนี่ย มันขึ้นมาไพ่มันขึ้นเป็นคำว่าคุณจะต้อง เลือก เมื่อโอกาสเห็นต่อหน้าและมั่นใจนะครับถ้าคุณไม่เลือกในเวลานี้นะมันจะกลายเป็นปัญหา ในช่วงของปลายเดือนก็คือเหมือนกับ พอมีสมมุติว่ามีเข้ามา 3-4 คนแล้วเนี่ยแล้วคุณยังไม่เลือกสักคนนะพอถึงช่วงปลายเดือนเนี่ยมันจะเหมือนแบบเป็นช่วงตลาดมันวายอ่ะนึกออกไหมคือพอคุณไม่เลือกสักคนแต่ละคนเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้คุณไม่เลือกสักทีนึงงั้นก็ไปคุยกับคนอื่นดีกว่าอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับเรียกว่าเป็นโอกาสที่เข้ามาแล้วต้องรีบคว้าไว้อย่านิ่งเฉยอย่าหยุดนิ่งหรือว่าอย่าเล่นๆกับมันนะครับ เห็นแล้วคนที่เข้ามาแต่ละคนที่คุยกับคุณเนี่ยพอดูแล้วชัวร์ปุ๊บคว้าหรือว่าเข้าไปคุยเลยหรือว่าสานสัมพันธ์ทันทีเลยนะครับอย่าไปใช้วิธีการที่แบบไปเลี้ยงคุยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ work นะครับเพราะว่าถ้าผ่านช่วงกลางเดือนไปแล้วเนี่ย โอกาสนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับต้องระวังให้ดีแต่ถ้าคุณคว้าไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับคุณก็จะได้ความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นบ้างในช่วงปลายเดือนแต่ว่า คุณก็จะผ่านมันไปได้นั่นเองนะครับ สำหรับชาวราศีเมถุนหรือราศีเมถุนที่ มีคู่แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับที่คนที่ความสัมพันธ์นะครับยังไม่ชัดเจนนะต้องบอกว่าในเดือนนี้ มันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่า จากไพ่ที่ออกมาเนี่ยคือต้องบอกก่อนนะอันนี้เป็นคำเตือนนะครับ ก็คือว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่าเนื่องจากการที่เขายังไม่ให้ความชัดเจนกับคุณมันเป็นเพราะอะไรนะครับในดูจากที่ไพ่เนี่ยมันมีโอกาสที่เขาอาจจะมีคนอื่นที่คบคุยอยู่ แล้วที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้รับรู้หรือว่า คิดแค่ว่าคุณกับเขาคุยกัน2คนในประมาณนั้นนะครับแต่ในดูจากไพ่เนี่ยมันมีโอกาสที่ช่วงปลายเดือนคุณอาจจะได้รับข่าวสารบางอย่างที่ว่าอาจจะว่าไปเจอว่าเขาคุยกับคนอื่นอยู่หรือว่า เขามี การพูดคุยหรือดูใจกับคนอื่นอยู่ในช่วงเวลาที่เขาคุยกับคุณหรือยังไม่ให้ความชัดเจนกับคุณอะไรแบบนั้นนะครับ ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือเสียใจนะแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าผลที่มันออกมาแบบนี้อันนี้ย้ำว่าเป็นเฉพาะกับบางคนนะครับบางคนนะ แล้วคือถ้าผลออกมาแบบนี้ก็คือแปลว่าคนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับคุณนะครับแต่ในบางคนนะที่เขาไม่ได้คุยกับคนอื่นอยู่ก็อาจจะมาในรูปแบบของการที่ว่าคุณกับคุณสองคนอาจจะเหมือนกับ มีปัญหาในเรื่องของการใช้คำพูดคุณอาจจะใช้คำพูดอะไรบางอย่างที่ไม่ดีออกไปแล้วทำให้กลายเป็นเขาอะไม่พอใจนะครับแต่ถามว่าแล้วมันจะแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่นะครับตอบว่าแก้ได้นะครับแก้ได้ด้วยการที่ใช้คำพูดเหมือนกันนะครับก็คือคุณจะต้องมีสติในการใช้คำพูดมากขึ้นในการพูดคุยกับเขาแล้วก็จะต้องมีการที่แบบว่า ก็คือก็ต้องง้อเนาะในลักษณะของการที่แบบทำเขาโกรธเนี้ยเราก็ต้องคุยกับเขาดีๆพยายามปรับความเข้าใจกันอะไรแบบนั้นนะครับ ต่อมานะครับสำหรับชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนที่มีคู่นะเป็นไงบ้างนะครับ สำหรับชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนที่มีคู่ในเดือนนี้นะครับต้องบอกว่าจริงๆความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันมั่นคง มีความมั่นคงมีความรักที่ดีต่อ มาโดยตลอดอยู่แล้วเนี่ยนะครับในหลายๆคู่เนี่ยเดือนนี้จะเรียกว่าเหมือนแบบ มี เหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันเป็นการท้าทายนะครับในเรื่องของความรักเข้ามาในชีวิตของคุณทั้งคู่นะคำว่าเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยมันอาจจะมาได้ทั้งในรูปแบบของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือมีอะไรบางอย่างเข้ามากระทบใจกระทบความคิดให้คุณทั้งคู่เนี่ยมานั่งคิดว่าความรักของคุณทั้งคู่ในปัจจุบันที่มีมุมมองของคุณทั้งคู่ที่มีต่อความรักในปัจจุบันเนี่ย มันดีจริงหรือเปล่านะครับบางคู่อาจจะเจอเป็นลักษณะของการที่พูดคุยแล้วมีการทะเลาะกันเบาๆนะครับแล้วทำให้นึกถึงเหตุการณ์ของช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็นึกถึงเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยและทำให้แบบว่า เริ่มคิดแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยความรักของเรามันดีจริงๆหรือเปล่าหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในคู่เราในเวลานี้มันเกิดจาก ทัศนคติในความรักที่ผ่านมาหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ และถามว่าจะจบลงยังไงนะคำตอบก็คือคุณทั้งคู่จะต้อง ปรับเปลี่ยนมุมมองในความรักที่มีให้แก่กันนะครับตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ ไปค้นหาคำตอบหรือคุณอาจจะคุยกับคู่คุณว่า เราลองมาใช้เวลาอยู่เงียบๆคนเดียวกันสักวันสองวันหรือว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับคือไม่ได้แยกกันนะไม่ได้บอกให้เลิกกันหรือว่าแยกทางกันหรือเว้นช่วงอะไรแบบนั้นนะครับแต่หมายถึงว่าลองแบบช่วงเวลากลับบ้านกลางคืนเย็นๆเนี่ย ถ้าต่างฝ่ายต่างอยู่กันคนละบ้านเนี่ยลองใช้เวลาด้วยตัวเองคนเดียวไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับแล้วโฟกัสกับความคิดตัวเองแล้วนึกถึงความรักที่ผ่านมานึกถึงสิ่งต่างๆที่ทำให้กันนะครับว่ามันเหมือนแบบทำให้ความรักปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงและอนาคตคุณทั้งคู่อยากให้มันเป็นยังไงนะครับอะไรแบบนี้แล้วเราก็พยายามที่จะแบบปรับมุมมองใหม่ๆบ้างนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตรักของคุณมันจำเจมาในทิศทางแบบเดิมๆหาอะไรบางอย่างทำหาอะไรแปลกใหม่ที่ไม่เคยทำกันมาก่อนแล้วมันจะทำให้ความรู้สึกหรือความสุขในความรักของคุณเนี่ยมีมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเทพยดาเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณหรือจักรวาล อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนในเรื่องของความรักบ้างนะครับ Be loyal to what you love นะครับ Emotion are running high ครับแล้วก็อีกใบหนึ่งนะ Look for a sign โอเค ในเรื่องของความรักนะครับก็คงไม่มีใครสามารถบอกได้เพราะมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือถ้าคุณเจอคนที่ชอบคุณเจอคนที่ใช่หรือแม้แต่คนที่คุณคบอยู่ได้ในขนาดนี้ นะครับ คุณจะต้องมีความมั่นคงซื่อสัตย์ในความรักนะครับพอมีสิ่งนี้แล้วนะไม่ว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นในความรักของคุณทั้งคู่จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ รวมถึงในเดือนนี้นะหลายหลายคนนะครับชาวราศีเมถุนมิถุนเนี่ย อาจจะเหมือนแบบได้รับเอฟเฟกต์หรือความกดดันในเรื่องของความรักมาบ้างใช่ไหมนะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยอารมณ์ร้อนพยายามนะครับตั้งสติแล้วก็ถ้ารู้ตัวว่าตัวเองใจร้อนในเรื่องของความรักขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ พยายามบีบหรือว่าพยายามจับเขาเรียกว่า จับความรู้สึกตั้งสติหรือดูจิตของคุณน่ะให้ดีนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า มันเกิดอาการพลุ่งพล่านหรือโมโหหรือว่าอารมณ์ร้ายหรืออะไรเมื่อไหร่เนี่ย ตั้งสติแล้วก็พยายามกำจัดสิ่งนั้นออกไปนะครับอย่าปล่อยให้ความใจร้อนของคุณนะมาทำลายความสัมพันธ์นะครับต้องระวังในเรื่องนี้ให้ดีแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับคนที่ความรักของคุณดีอยู่แล้วในช่วงเวลานี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่มันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับก็แค่หาเวลาหรือจังหวะเหมาะที่ดีที่จะเข้าไปคืนดีหรือว่าไปพูดคุยหรือว่าไปเรียกว่า ปรับความเข้าใจกันอะไรแบบนั้นนะครับแล้วมันก็จะผ่านไปได้อย่างไม่มีปัญหา โอเคก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนหรือราศีมิถุนประจำเดือนกรกฎาคมปี 2565 นะครับขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะครับการงานการเงินดีความรักก็ดีมากๆสำหรับชาวราศีเมถุนมิถุนนะครับและเดือนหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ